ครับสำหรับคลิปที่แล้วได้อธิบายถึงที่มาที่ไปของ Permaculture พร้อมด้วยคำจำกัดความพอสังเขป นะครับ สำหรับคลิปนี้เป็นการออกแบบ Permaculture แบบคร่าวๆดังนี้ครับ ครับสำหรับขั้นที่ 1 การกำหนดพื้นที่ ลักษณะลาดชัน ระดับน้ำไหล แล้วก็เน้นถึง ข้อพิจารณาในการทำงานได้สะดวกนะครับ ขั้นที่ 2 การกำหนดขนาดสัดส่วนเน้นการทำงานสะดวกหมายถึงการปลูกพืชผัก แล้วดูแลสะดวกนั่นเองครับมีทางเดินอาจจะเป็นเส้นโค้งเลี้ยวหรือแนวตรงสุดแท้แต่พื้นที่จะอำนวยครับ
ของหลุมมา
ขนาด ความกว้างควรจะประมาณ1 เมตรถึง1 เมตร 30 เซนติเมตรเพื่อสะดวกในการทำงานนั่นเองครับ ส่วนความยาวนั้นสุดแท้แต่จะต้องการนะครับ สำหรับขั้นที่ 3กำหนดความลึก ข้อพิจารณาในการกำหนดความลึกคือพิจารณาประกอบกับวัสดุที่เราต้องใช้ มีวัสดุอยู่ในพื้นที่คำนึงถึงสัดส่วนเมื่อ ทำเพอร์มาคัลเจอร์เสร็จแล้วจะต้องสูงกว่าพื้น อย่างน้อยที่สุดควรจะสูงกว่าพื้น 30 เซนถึง 40 เซน ต้องพิจารณาว่าเมื่อวัสดุย่อยสลายไปแล้วระดับนี้ก็จะลดลงไปเรื่อยๆนะครับ ครับขั้นที่ 4 นำท่อน ไม้ขนาดใหญ่ที่ย่อยสลายยากไว้ล่างสุด เพราะต้องใช้เวลาในการย่อยสลายหลายปีอาจจะ1 ถึง 10 ปีนั่นเองครับ ขั้นที่ 5 นำท่อนขนาดเล็กรองลงไปทับท่อนสูงขนาดใหญ่อีกชั้นหนึ่งนะครับ ต่อไปขั้นที่ 6 นำกิ่งไม้เล็กๆใบไม้หญ้าเศษกิ่งไม้ ฟาง หรือสิ่งเล็กๆที่ย่อยสลายได้วางทับลงไปให้มากที่สุดนะครับ หลังจากนั้นเป็นขั้นที่ 7 ก็นำมูลสัตว์อาจจะเป็นมูลวัวผสมแกลบผสมใบไม้สุดแท้แต่เราที่จะเตรียมเอาไว้ หรือมูลสัตว์ล้วนๆคลุมให้ทั่วพื้นที่แปลงที่เราทำเพอร์มาคัลเจอร์นั่นเองครับ ขั้นที่ 8 เราก็นำดินกลบทับไปอีกชั้นหนึ่งครับ แล้วก็ถึงขั้นที่ 9 ก็นำเศษฟางเศษใบไม้ใบหญ้าต่างๆปกคลุมเข้าไปในแปลงเพอร์มาคัลเจอร์ นะครับ ขั้นที่ 10 ทิ้งไว้ ให้มีการย่อยสลายโดยใช้เวลาประมาณ 6 เดือนถึง 1 ปี ให้สังเกตดูว่า ใต้ฟางใต้หญ้าหรือที่เราคลุมเอาไว้จะมีสัตว์เล็กๆมากมายนะครับคือเป็นตัวช่วยในการย่อยสลาย สัตว์ สิ่งเล็กๆเหล่านี้เป็นตัวช่วยในการย่อยสลายซึ่งจะทำงานตลอดเวลาโดยไม่มีวันหยุดไม่มีวันพักไม่มีวันลาไม่มีวันป่วยนะครับ จะทำงานตลอดเวลาช่วยในการย่อยสลายทำให้ดิน ซึ่งเป็นตัวทำให้ดินร่วนซุยนั่นเองครับ หลังจากนั้นให้เราสังเกตดูว่าหากมีหญ้าเริ่มขึ้นนั้นเป็นตัวชี้บอกว่าเราสามารถปลูกพืชผัก ได้แล้วครับ นี่คือการปฏิบัติคร่าวๆ สำหรับการปฏิบัติจริงนั้นขึ้นอยู่กับเรานำไปดัดแปลงให้เหมาะสมกับพื้นที่ที่ท่านมีวัสดุอุปกรณ์ที่อำนวยความสะดวกที่มีอยู่ในพื้นที่นะครับคือเราใช้วัสดุอุปกรณ์ในพื้นที่ให้เป็นประโยชน์ให้มากที่สุดนะครับไม่ต้องตามที่อธิบายนี้ทั้งหมดที่อธิบายนี้เพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติคร่าวๆนะครับ นอกนั้นท่านจะนำไปดัดแปลงตามความเหมาะสมผมเองก็นำบทเรียนจากอาจารย์คำนึงนวลมณีนะครับท่านก็อธิบายได้เห็นชัดเจน สำหรับการดัดแปลงแนวคิดต่างๆ permaculture นั้นมีมากมายหลายร้อยชนิดครับที่ท่านทำอยู่เพียง1 ใน 100นะครับนั่นก็คือเราสามารถนำมาดัดแปลงให้เหมาะสมตามความต้องการของเราและก็วัสดุอุปกรณ์ที่เรามีอยู่นั่นเองครับ Permaculture อาจยังฟังดูเป็นคำศัพท์ใหม่สำหรับคนไทยแต่ถ้าพูดถึงชีวิตความเป็นอยู่แบบพอเพียงหรือเกษตรผสมผสานคนไทยจะฟังแล้วคุ้นมากกว่าครับ Permaculture ก็ไม่ได้มี แนวความคิดที่แตกต่างไปจากคำว่าพอเพียงมากนักครับ ชาวต่างชาติ สองท่านคือชาวออสเตรเลียและชาวญี่ปุ่น ผมจะไม่เอ่ยชื่อเป็นชื่อที่ออกเสียงยากนิดหนึ่งนะครับ ทั้งสองท่านนี้มีแนวความคิดใกล้เคียงกันแม้ว่าจะอยู่คนละทวีปก็ตามครับ สำหรับ permaculture นี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 พระองค์ทรงศึกษาค้นคว้าวิจัยไว้ก่อนแล้ว ซึ่งได้บรรจุไว้ในส่วนหนึ่งของ พระราชดำรัสเกี่ยวกับ ความพอเพียง หรือเกษตรผสมผสานนั่นเองครับ ส่วนชาวต่างประเทศนั้นเรื่องเดียวกันนี้ตั้งชื่อว่าเป็น permaculture และอีก
สองหลุมมา
ส่วนหนึ่งตั้งชื่อว่าเป็น hugelkultur นะครับ เดี๋ยวดูที่มาที่ไปของคำสองคำนี้เดี๋ยวผมจะอธิบายเพิ่มเติมนะครับ การที่ชาวออสเตรเลียและก็ชาวญี่ปุ่นทั้งสองท่านนี้ให้ความสนใจก็เนื่องจาก การเปลี่ยนแปลงของโลกและสิ่งแวดล้อมตามธรรมชาติที่พวกเขาคุ้นเคยใกล้ชิด กำลังค่อยๆเปลี่ยนไปในแบบที่พวกเขาคิดว่าไม่ควรจะเป็นครับ Permaculture มาจากคำสองคำคือ permanent แปลว่าถาวรครับกับ agriculture คือการเกษตร นะครับนำมารวมกันเป็น permaculture คือการทำการเกษตรแบบถาวรนั่นเองครับ ในขณะเดียวกันนี้ก็เป็นการสร้างวัฒนธรรมของแต่ละท้องถิ่นให้คงสืบต่อไปนั่นเองครับ ส่วนอีกคำหนึ่งที่พบเห็นเขียนว่า Hugelkultur ก็ย่อมาจากคำสองคำเช่นเดียวกันครับคำแรกก็ Hugel ก็คือ mountain นะครับ บวกกับ agriculture จะกลายเป็น Hugelkultur ก็คือตัวเดียวกันกับ permaculture นั่นเองนะครับ แต่ในกลุ่มที่ใช้คำว่า Hugelkultur นั้น จะออกแบบแล้วก็สร้างรูปแบบที่แตกต่างออกไปนั้นก็คืออาจจะไม่ขุดเลยจะขุดก็เพียงเล็กน้อย จะนำท่อนซุงเศษไม้มากองรวมกันเป็นเนินให้เป็นภูเขาแล้วก็เอากิ่งไม้กิ่งเล็กกิ่งน้อยไม้สดไม้แห้งทับถมรวมกันไปแล้วก็นำปุ๋ยมาโปะทับอีกทีหนึ่ง เสร็จแล้วก็นำดินถักกลบไปอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เอาฟางเอาเศษหญ้าเอากิ่งไม้ใบไม้ใบหญ้าทับลงไปแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ1 ปีกลุ่มนี้ก็จะทำเป็นเนินเหมือนภูเขาจึงใช้คำว่า Hugelkultur Hugel คือ mountain culture ก็ agriculture คำว่า culture ในที่นี้ก็หมายถึงการ อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมในท้องถิ่นที่เป็นวัฒนธรรมดั้งเดิมให้สืบต่อไปเช่นเดียวกับ permaculture นะครับ แนวคิดดังกล่าวนี้ จึงเป็นการอนุรักษ์และปรับใช้ให้ เหมาะสมกับชีวิตของแต่ละพื้นที่ที่มีสิ่งแวดล้อมทางกายภาพและวัฒนธรรมที่แตกต่างกันไป ให้มีการเป็นอยู่ด้วยการผลิตปัจจัยสี่นั้นคืออาหารเสื้อผ้าที่อยู่อาศัยและยารักษาโรค โดยให้พึ่งพาตัวเองให้มากที่สุดไม่ว่าสภาพแวดล้อมจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรก็ตามครับ ในภาพรวมของผู้ปฏิบัติการทางด้านเพอร์มาคัลเจอร์จึงดูเหมือนว่า เป็นปลาที่ว่ายทวนกระแสน้ำในขณะที่ในโลกทุกวันนี้มนุษย์เราห่างไกลจากการผลิตปัจจัยสี่ ด้วยตนเองออกไปทุกทีครับนั่นหมายถึงเพอร์มาคัลเจอร์ คือหลักการออกแบบการเกษตรและสังคม ที่เลียนแบบมาจากระบบนิเวศธรรมชาติหรือ ไม่ก็เป็นการนำรูปแบบ และลักษณะที่พบเห็นจริงในธรรมชาตินั่นเองครับ ซึ่งนำรูปแบบเหล่านั้นมาใช้โดยตรงโดยไม่ต้องออกแบบใหม่
ยกเลยบ่
นะครับ
โอ้
ดังนั้นเพอร์มาคัลเจอร์จึง
ตามใจ
พยายามทำให้ครอบคลุมเนื้อหาที่หลากหลายที่สุด เช่นการออกแบบเชิงนิเวศ นิเวศวิศวกรรม การออกแบบที่อยู่รวมกับสิ่งแวดล้อม การก่อสร้างและการจัดการน้ำแบบบูรณาการที่จะนำไปสู่สถาปัตยกรรมอย่างยั่งยืนนั่นเองครับ
อยู่ตรง เนี่ย
เพอร์มาคัลเจอร์ใช้คำว่าการสร้างที่อยู่อาศัยที่ซ่อมบำรุงรักษาตนเองนั้นหมายถึงว่าการสร้างสถานที่เพื่อบำบัดรักษาเมื่อยามเจ็บไข้ได้ป่วยนั้นคือปัจจัยที่ 4 ก็คือยารักษาโรคนั่นเองครับ นั่นก็คือการพยายามจะพึ่งพาตนเองให้มากที่สุดนะครับ ดังนั้นเพอร์มาคัลเจอร์คือระบบการเกษตรที่ยืมรูปแบบจากนิเวศในธรรมชาติมาใช้นั่นเองครับ ซึ่งเป็นวิถีชีวิตที่เป็นการพึ่งตนเองและเป็นตัวของตัวเองมากที่สุดเท่าที่จะมากได้ครับ ครับสำหรับคลิปนี้และคลิปที่ผ่านมา ก็มีความมุ่งหมายเพื่อการแลกเปลี่ยนและแบ่งปันความรู้อย่างกว้างขวาง ไม่ว่าในประเทศไทยหรือต่างประเทศทั่วโลกนั้นก็คืออาจจะมีการสอดแทรกภาษาอังกฤษลงไปด้วย นั้นคือเป็นการแลกเปลี่ยนสำหรับเพื่อนทั่วโลกนั่นเองครับ Good morning. I'm honored to talk about sufficiency economy. Before getting started, let me introduce myself. My name เรืองศักดิ์เรืองสุด The former military officer, responsibility the communication system of Royal Thai Army. But today I am a farmer, connected in accordance with the royal spirit of His Majesty the King, that is sufficiency economy. Sufficiency economy is a philosophy introduced by His Majesty the King Bhumibol Adulyadej for over 3 decades through his college address and remark into a sustainable way of life of his people. And this was well before the major economic crisis in Thailand. Subsequently, more emphasis was given to survival solutions that were both stable and sustainable under the globalization and changes. Let's go together to create long-term happiness. That is the meaning of the stable and sustainable. Sufficiency economy is easy to understand and apply to our daily life. We provide set of living and practical guidelines of people at all social levels, starting from family to community and eventually the nation.
The important thing is to have a sufficiency. That is mean to have enough to support ourselves. We have to take a careful step to increase the standard of living must be done step by step. It shall begin strengthening of our economic foundation by assuring that the majority of our population has enough to live on. Once reasonable progress has been achieved, we should then embark on the next step. To achieve the philosophy of sufficiency economy, we have to step follow the three pillars. They are moderation, reasonableness, and risk management. The first pillar is moderation, sufficiency at the level of not doing too much or too little at the expense of ourselves or others. For example, producing or consuming at a moderate level. The second pillar is reasonableness. The decision coming in the level of sufficiency must be made rationally with the consideration of the factor involved and carefully anticipation of the outcome that may be from such action. The third pillar is risk management, the preparation to cope with likely impact and changes in various aspects by considering the probability of our future situation. Thank you. Thank you very much for listening and watching. Thank you.